กันรอยถังราคาหลายบาทหลุดไม่ต้องทิ้งครับเดี๋ยวเราไปซ่อมกันเลยครับผม ก็พอดีวันนี้นะครับน้องเบนซ์นะฮะนี่ฮะถ้าเพื่อนๆจำได้ก็เป็นคันที่รีวิวนะครับ
น้องเบนซ์นะครับชื่อน้องเบนซ์เนาะ
ก็คือปัญหาที่น้องเจอตอนนี้ก็คืออันนี้ฮะ นี่ฮะมันลอก โอเคแต่ไม่ใช่ปัญหาครับเดี๋ยวเราจะทำการซ่อมให้นะครับเหตุผลที่มันลอกนะครับก็คือนี่ฮะเห็นไหม ถ้าเพื่อนๆเห็นเนี่ย จะเห็นว่ามันเป็นเยื่อกาวนะครับไม่ใช่เป็นกาวสองหน้า 3M นะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะทำการซ่อมนะครับ วิธีการซ่อมก็เดี๋ยวเราแกะออกก่อน ก่อนอื่นก็ทำการแกะนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพไปตอนที่แกะเสร็จเลยแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวเราไปแกะทั้งสองข้างเลยโอเคครับผม ก็ตอนนี้ก็แกะออกไปแล้วนะครับข้างหนึ่งนะฮะ ก็เดี๋ยวเราแกะอีกข้างหนึ่งฮะเดี๋ยวเพื่อนๆดูนะครับว่ามันแกะง่ายแค่ไหน จริงๆแล้วจะบอกว่า อันนี้ครับมันเป็นของที่ผลิตมาจาก คือเขาประหยัดต้นทุนนะครับก็คืออาจจะไม่ได้ใช้กาว 3M ในการทำนะฮะก็จะใช้เยื่อกาวกระดาษธรรมดานะฮะ แต่ว่าไหนๆเราซื้อมาแล้วนะครับต้องหลายพันนะฮะก็พันกว่าบาท
จริงๆเขาขายอยู่ที่คู่ละ1,200
คู่ละ 1,200 อย่างนี้คู่ละ 1,200 แต่เราไม่จำเป็นต้องทิ้งครับเดี๋ยวเราก็ไปซ่อมนะฮะ ในส่วนของไอ้ตัว เยื่อกาวนะครับผมขอเรียกเยื่อกาวแล้วกันเพราะว่ามันไม่เหมือนกาวสองหน้าที่มันแบบคุณภาพดีๆนะฮะ ถามว่าไอ้ตัวนี้เราซื้อมาพันกว่าบาทนะครับ ทุกคนส่วนใหญ่จะเจอปัญหานี้แต่เราไม่จำเป็นต้องทิ้งนะฮะ เราก็ทำการลอก ไปเลยฮะลอกง่ายไหม มันลอกง่ายมากเลยฮะผมก็แบบ แต่อย่างว่าแหละ มันประหยัดต้นทุนของนะฮะสมมุติว่าต้นทุนสมมติอันเนี้ยสมมติต้นทุนมัน 1,000 บาท เขาก็ซื้อเยื่อกาวเนี้ยราคาแบบ ถูกอะ ตีไปหลัก2 บาทอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ถ้าเกิดเขาซื้อ 3M เนี้ยมูลค่ามันก็จะเป็น10 บาทนี่ยกตัวอย่างนะราคาอาจจะไม่ตรงนะครับก็ยังไงก็อย่าไปซีเรียสเรื่องราคานะครับว่าผมเองก็ไม่รู้ต้นทุนเขาเท่าไหร่ นะฮะเขาก็เลยไม่ได้ให้ 3M ดีๆมานะฮะ แต่ไม่เป็นไรนะฮะเราก็ไปซื้อเอง 3M นะครับเราไปซื้อเองตามเซเว่นก็มีขายเสร็จแล้วนะครับเมื่อเราแกะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราทำการล้างนะครับก็เดี๋ยวจะล้าง ในส่วนนี้ด้วยนะฮะ แล้วก็ล้างนี่ด้วยนะครับเพื่อให้กาวสองหน้าอันใหม่ของเรานั้นมันติด ได้ดีขึ้นนะฮะไปก็คือเนี่ยถังตัวถังเนี่ย เพื่อไม่ให้มีคราบมันนะครับเพราะว่าเวลาที่เราติดสติกเกอร์ไปแล้วถ้ามันมีคราบมันอยู่ในนี้นะฮะมันก็จะทำให้สติกเกอร์ของเราอะหลุดออกมาได้นะครับก็ทำความสะอาดทั้งตัวนี้ นะฮะแล้วก็ตัวนี้ได้เลย นะครับ เมื่อเราทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีขั้นตอนการซ่อมเลยนะฮะก็เราจะใช้นี่นะครับสติกเกอร์ 3M นะครับ ก็คือผมซื้อไว้เยอะเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปซ่อมกันเลย เพื่อนๆอาจจะเห็นยางในอันนี้คือยางในล้อหน้านะครับซึ่งรถผมอะถ้าเพื่อนๆติดตามอยู่จะรู้ว่ารถผมอะเป็นรถที่ไม่ใช้ยางในนะครับเนี่ยก็คือผมทำแบบ tubeless ไว้นะครับเดี๋ยวเราถ้าเพื่อนๆสนใจอยากทำ tubeless นะครับก็ไปดูในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับไปเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเลยครับ ก็หลังจากที่เอาไปทำความสะอาดนะครับเราก็ทำการเช็ด ให้แห้งนะครับ สำคัญนะครับต้องให้แห้งสนิทนะฮะเพราะว่าเราต้องการให้มันติดแบบถาวรไปเลยนะ อันนี้เราจะไม่ได้เหมือนแบบติดสติกเกอร์ให้ตรงตามสเกลอะไรเงี้ยอันนั้นต้องใช้น้ำช่วยแต่อันนี้เราไม่ต้องเราก็สามารถติดไปได้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว 3M นะฮะ จะหาซื้อได้ที่เซเว่นทั่วไปนะครับจะเป็นหลอดเล็กนะครับราคาไม่ถึง100นะฮะ หลายคนอ่ะที่ผมเจอนะครับเขาจะกังวลว่าเฮ้ยผมจะซื้อ 3M ยี่ห้ออะไรดีที่มันเป็นแผ่นจริงๆเราไม่จำเป็นนะฮะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องเอาเป็นแผ่น เท่าเดิมเหมือนเก่านะฮะเราสามารถใช้แบบหลอดแบบนี้ได้เราสามารถใช้แบบม้วนแบบนี้ได้นะครับเพราะว่าตัวนี้ 3M เนี้ยเพื่อนๆจะรู้ดีอยู่แล้วว่ายี่ห้อเนี้ยไม่ต้องพูดถึงเลยครับมันติดแน่นติดทนมากเดี๋ยวผมจะทำการเลาะ นี่นะฮะก็คือติดรอบนี้นะฮะ แล้วก็ตรงกลางประมาณ2เส้นนะฮะแต่ถ้าเกิดใครงบเยอะหน่อยอยากจะติดแบบทั้งแผ่นเลยนะฮะก็ไล่ไป ก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ในกรณีนี้ผมก็ จะติดแค่นะฮะด้านขอบแล้วก็ตรงกลางอีก2แผ่น เพราะว่าแค่นี้ก็ถือว่าอยู่แล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีกันเลยนะครับ ก็วิธีการติดก็เพื่อนๆก็ติดไปเลยครับไม่ต้องไปสนใจว่าจะตรงหรือไม่ตรงฮะ เราก็แปะไปเลยนะฮะ คืออย่างที่ผมบอก ไม่ต้องไปสนใจว่าตรงไม่ตรงเดี๋ยวเรามาแต่งทีหลัง ก็ติดไปก่อนนะฮะ ติดให้รอบไปเลย ได้ยินเสียงเด็กไหมฮะ พอดีอยู่ในห้องนอนครับ มีลูกสาวผม
君の虜になってしまえば。
อยู่ตรงนู้นนะฮะบ๊ายบายบ๊ายบายสวัสดีเพื่อนๆหน่อย ยิ้มหน่อยฮันวา โอเคครับต่อ ออกนอกเรื่องเกินไปแล้ว โอเคครับก็จะประมาณนี้เนาะนี่ฮะเสร็จแล้ว นี่ครับ ถามว่าต้องสวยไหมไม่จำเป็นครับมันอยู่ด้านในนะฮะ มันอยู่ด้านในอยู่แล้วพวกนี้ ถ้ากลัวไม่แน่นนะครับเราก็นี่ฮะ ติดไปเลยยาวๆ นะฮะ นี่เลยของ จริงๆแค่นี้ก็อยู่แล้วนะครับเนี่ยประมาณนี้นะฮะส่วนเพื่อนๆจะเห็นด้านขอบนี้ใช่ไหม ขอบใช่ไหม ว่ามันไม่สวยใช่ไหมเราไม่ต้องกังวลครับเนี่ยเราวางกับพื้นไปอย่างนี้เลยแล้วก็ทำการเลาะฮะ นี่ฮะ เลาะให้มันพอดีกับ ชิ้นงานนะฮะ ให้รอบด้านเลย โอเค ก็เนี่ยครับ ก็อย่างที่บอกถ้าเราตัดจนขอบพอดีแล้วนะฮะ เราก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับว่าข้างหลังจะสวยหรือไม่สวยเพราะว่าเดี๋ยวเราไปแปะทับมันก็จะมองไม่เห็นข้างในแล้วนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปติดข้างนอกกันเลยครับโอเคนะครับหลังจากที่เราทำความสะอาดไปแล้วเนาะเดี๋ยวเราก็จะมาถึงขั้นตอนวิธีการติดนะครับเดี๋ยวเราจะมาแกะไอตัวสีแดงนี้ออกก่อน วิธีการแกะก็เนี่ยฮะใช้คัตเตอร์นะครับจะง่ายนะฮะ ก็ตอนนี้เราแกะสีแดงออกหมดแล้วนะฮะก็ถึงขั้นตอนการแปะอันนี้ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ที่เห็นเนี่ยคือรอยเก่านะฮะพอมันเช็ดไม่ออกไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าเราทำความสะอาดจนแบบว่าไม่มีคราบน้ำมันคราบฝุ่นเราก็แปะไปได้เลยฮะ ก็เล็งมาเลยฮะ เดี๋ยวเล็งรอยเดิมเลย มีรอยเดิมอยู่ โอเค เมื่อเราแปะเสร็จนะครับเราก็ทำการ เคาะเบาๆนะครับเคาะให้รอบนะครับให้รอบไอ้ที่เราติดตัว 3M ไว้นะฮะเพราะว่ายิ่งเราเคาะแรงมันก็จะยิ่งติดแน่นนะฮะ นะครับส่วนอันนี้ยิ่งร้อนอ่ะมันก็จะยิ่งแน่นถ้าเกิดไปจอดตากแดดไว้นะรับรองแป๊บเดียวไอ้ตัวกาวสองหน้ามันจะซึม มันก็ไม่ได้ซึมถึงละลายนะแต่คนที่ใช้ก็จะรู้ว่าถ้ายิ่งร้อนนะมันจะยิ่งติดแน่นเข้าซอกลึกนะครับโอเควิธีการติดก็ไม่ยากใช่ไหมครับหากใครชอบวิธีนี้รู้สึกว่ามันง่ายก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมา DIY อะไรต่อก็เดี๋ยวรอดูคลิปหน้านะครับส่วนรีวิวรถก็จะมีไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าผมได้ติดต่อกับรถสวยๆดังๆไว้หลายคันแล้วนะฮะยังไงก็อย่าลืม ติดตามกันด้วยโอเคครับบ๊ายบาย